สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมและวงรีโดยใช้แบบของรูปนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เรื่องการเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมและวงรีโดยใช้แบบของรูป จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้เมื่อเรียนรู้จบแล้ว นักเรียนก็ต้องเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมวงรี โดยใช้แบบของรูปได้ 2. นักเรียนก็ต้องมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ มาทบทวนบทเรียนกันนะคะ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องสิ่งของรอบตัวเราใช่ไหมคะ ที่มีลักษณะมีรูปร่างนะคะ บางส่วนคล้ายกับรูป ลูกเต๋ามีรูปร่างคล้ายกับรูปอะไรลูก มีสี่มุมสี่ด้าน แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยม ต่อไปวัตถุต่อไปแก้วกาแฟใช่ไหมคะ รูปร่างบางส่วน มีรูปวงกลมเก่งมากค่ะ ต่อไปธง ผืนธงเป็นรูปอะไรลูก เป็นรูปสามเหลี่ยมเก่งมากค่ะ สามมุมแล้วก็สามด้านนั่นเอง ต่อไปกระจก เป็นรูปวงรีเก่งมากค่ะ มาทำความเข้าใจกันต่อนะคะ แบบของรูปคืออะไร แบบของรูปก็คือแผ่นที่เจาะเป็นแม่แบบเป็นรูปต่างๆ อาจใช้ไม้พลาสติกหรือโลหะก็ได้ นี่คือตัวอย่างแบบรูปนะลูกนะ แบบรูปอาจจะเป็นพลาสติก เป็นไม้หรือเป็นโลหะนะคะ เป็นแบบรูปนะคะ รูปต่างๆนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ สาธิตการเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมและวงรีโดยใช้แบบของรูปนะคะ ให้ขีดตามขอบด้านในนะคะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ ว่าจะได้รูปอะไรนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะมีแบบรูปนะคะ แล้วก็ลากเส้นนะคะ โดยขีดตามขอบด้านใน นักเรียนคิดว่าน่าจะได้รูปอะไรลูก ได้เป็นรูปอะไรคะ ได้เป็นรูปสามเหลี่ยม เก่งมากค่ะ ไปดูต่อกันเลยนะคะ การสาธิตแบบที่2นะคะ ให้ขีดตามขอบด้านในเช่นเดียวกัน โดยใช้แบบรูปเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนคิดว่าลากนะคะ หรือขีดตามขอบด้านในแล้วจะได้รูปอะไรคะลูก 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 มุม น่าจะได้รูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปการสาธิตการขีดตามขอบด้านในนะลูกนะ เราขีดเขียนไปตามขอบด้านใน คิดว่าน่าจะได้เป็นรูปอะไรคะ นี่คือนะคะ ขีดตามขอบด้านในไปเลย เราก็จะได้รูปวงกลม นะคะ เฉลยวงกลมนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ ดูตัวอย่างต่อไป แบบรูปนะคะ แบบรูปต่อไป นะคะ ให้ขีดตามขอบด้านในเช่นเดียวกันนะคะ รูปที่ได้ก็จะเป็น วงรีนะคะ ต่อไปนะคะ เรายังมีวิธีการอื่นอีกหรือไม่ถ้าเราไม่มีแบบรูปละลูก นะคะ เราอาจจะใช้กระดาษแข็งนะคะ หรือแผ่นพลาสติก ที่ตัดเป็นรูปเลขาคณิตก็ได้นะคะ ไปดูตัวอย่างนะคะ สาธิตการ นะคะ การขีดเขียนตามขอบนะคะ แต่ถ้าเป็นแผ่นกระดาษหรือแผ่นพลาสติกที่เรานำมาตัดเป็นรูปเลขาคณิตเราต้องขีดตามขอบด้านนอกนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ เราตัดมาเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมลูก แล้วเราก็ขีดตามขอบด้านนอก เราก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมดังภาพนะคะ เฉลย รูปสามเหลี่ยมเองเก่งมากค่ะลูก ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เมื่อเราตัดมาแล้ว เราตัดเป็นรูปอะไรลูกสีแดง วัตถุสีแดงนี่นะคะ พลาสติกตัดมาเป็นรูปอะไรคะ 1มุม 2มุม 3มุม 4มุม เราตัดมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ เราก็ขีดตามขอบด้านนอก เราก็จะได้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เก่งมากค่ะ มาดูต่อกันเลยนะคะ เมื่อเราขีดตามขอบด้านนอก เราจะได้เป็นรูปอะไรคะลูก ขีดโดยรอบแล้วก็จะได้เป็นรูปวงกลมใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะลูก มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เมื่อเราขีด ตามขอบด้านนอก เราจะได้เป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรลูก รูปอะไรคะ รูปวงรีนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะลูก มาตรวจความเข้าใจจากหลังจากการที่เราได้เรียนรู้นะคะ ครูมีคำถามมาให้ไปดูภาพกันเลยนะคะ นักเรียนพอจะตอบครูได้ไหมคะว่าเราเขียนรูป เราเขียนรูปใช่ไหมคะ บอกครูได้ไหมคะว่าเราจะอธิบายจากภาพนี้ว่าอย่างไร ได้ไหมลูก ข้างในเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านนอกเป็นรูปวงกลมแสดงว่าเราวาดสี่เหลี่ยมอยู่ในวงกลมรูปสี่เหลี่ยมอยู่ในวงกลมเก่งมากค่ะลูก ไปดูภาพที่สอง รูปอะไรคะ รูปที่อยู่ด้านใน รูปสามเหลี่ยมอยู่ในวงรีนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะลูก สรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือการเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมและวงรีอาจใช้แบบของรูปมาเป็นแบบใช่ไหมคะ นะคะสำหรับวันนี้ครูมีภาระงานไปดูกันนะคะ ภาระงานของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่ม 2 หน้าที่ 26 โดยศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์เล่ม 2 หน้า 42 และก็หน้า 43 นะคะ ทำงานเสร็จแล้วก็ส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูอ้อยสำหรับวันนี้ครูอ้อยขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ